ยุทธศาสตร์กองทัพเรือที่จำเป็นต้องมีเรือดำน้ำไว้ปกป้องผลประโยชน์ของชาติในมิติความมั่นคงที่ซับซ้อนและเป็นอำนาจกำลังรบที่หลายประเทศทั่วโลกให้ความสำคัญรวมถึงเพื่อนบ้านอาเซียนแต่เส้นทางเรือดำน้ำไทยกลับไม่ราบรื่นทั้งข้อจำกัดด้านงบประมาณกระแสคัดค้านและปัญหาการส่งมอบจากทางการจีนที่ล่าช้าจากกำหนดเดิมเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 และปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ หลังจากเยอรมันปฏิเสธจำหน่ายเครื่องยนต์ MTU 396ให้บริษัทของจีนเพื่อติดตั้งในเรือดำน้ำชั้นหยวนที่กองทัพเรือไทยจะซื้อตามนโยบายเข้มงวดด้านการทหารและอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของทางเยอรมันซึ่งกองทัพเรือก็พยายามหาทางออกร่วมกับทางการจีนในเรื่องนี้แต่ล่าสุดการเจราจาก,ก็ต้องเลื่อนออกไปจากปลายเดือนเมษายนไปเป็นเดือนพฤษภาคมเพราะการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ในจีน โดยผู้บัญชาการทหารเรือยืนยันเดินหน้าโครงการและจะหาข้อยุติให้ได้เร็ว,เวที่สุดตามที่นายกรัฐมนตรีกำชับว่าต้องทําให้สําเร็จและเรือดำน้ําจะไร้เครื่องยนต์ไม่ได้ผมอธิบายว่าดําเนินการให้ให้มันสําเร็จเท่านั้นแหละเพราะมันอยู่ในสัญญาอยู่แล้วเข้าใจไหมอ่ะก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ก,ไไดก็ต้องทําใหม่ก็ก็เป็นอย่างนั้นแล้มั้ง เดี Raw, ๋ยวทางคณะกรรมการซึ ils, But, it, right? so, ่งมีเสถรอท่านก็คงจะหาลือในรายละเอียดนะครับแต่เราต้องทําให้ดีสุดอยู่แล้วเราต้องรักษาผลประโยชน์ของประเทศอยู่แล้วนี้แน่นอนนะครับก็พยายามทาให้ดีที่สุดนะครับก็ไม่ต้องห่วงว่าเราต้องยึดถือผลประโยชน์ของประเทศชาติอยู่แล้วจุดเริ่มต้นโครงการขนาดใหญ่อย่างเรือดำน้ำอย่างส่งผลที่กองทัพเรือต้องบริหารจัดการงบประมาณภายในอย่างเข้มงวด ปรับเปลี่ยนการจัดซื้อยุทธกรณ์อื่นๆตามลำดับความจำเป็นมุ่งเน้นซ่อมบำรุงและพัฒนาองค์บุคคลท่ามกลางคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าท้าที่สุดแล้วกองทัพเรือจะแก้ปัญหาเรื่องเครื่องยนต์ในโครงการจัดหาเรือดำน้ำอย่างไรแต่การคงสภาพความพร้อมรบและการรักษามาตรฐานองค์บุคคลผ่านการฝึกยังคงเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องเพิ่มความเข้มข้นกันต่อไป การฝึกกองทัพเรือประจำปีจึงต้องมีความต่อเนื่องและเข้มข้นแตกต่างกันไปตามสถานการณ์โดยปีนี้กลับมาฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงในเวลากลางคืนหลังเว้นว่างมาถึง6ปีเพื่อเสริมสร้างความชำนาญของกำลังพลและทดสอบอาวิุปกรณ์ในพื้นที่การฝึกจำลองสถานการณ์ตามแผนป้องกันประเทศที่ต้องเตรียมความพร้อมไม่ว่าวันข้างหน้าจะเกิดเหตุการณ์ไม่สงบขึ้นหรือไม่ก็ตาม ้วเหตุว่าแม้การฝึกจะเต็มร้อยเปอร์เซนแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์จริงประสิทธิภาพอาจจะลดลงจากปัจจัยต่างๆดังนั้นการฝึกจะเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับกําลังพลเพราะแม้ว่าอาวุธุุปกรณ์จะมีประสิทธิภาพหรือราคาแพงมากแค่ไหนแต่เทียบไม่ได้กับทักษะความชํานาญและความมั่นใจของผู้ปฏิบัติในสนามรบจริงดวงทิพย์เยี่ยมพบข่าวเจาะย่อโลกรายงาน